สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าไผได้ติดตามเรื่องราวของแม่เย็นนะคะทุกคน แม่เย็นเสียงอีสาน ล่าสุดค่ะ เฮาสิมาติดตามข่าวคราวของแม่เย็น เรียกได้ว่าข่าวคราวนี้ก็เฮ็ดให้แฟนๆ หลายๆ คนนะคะ แฟนคลับของแม่เย็น แฟนคลับของเสียงอีสาน ช็อกไปตามๆ กันนะคะทุกคน หัวใจตกหล่นไปตามๆ กัน เพราะว่าทางด้านแม่เย็น หรือว่าแม่จักจั่นดาวไพรมีอาการวูบหมดสติ เนื่องจากโรคประจำตัวกำเริบ จนต้องส่งโรงพยาบาลอย่างกะทันหัน หลายคนต่างภาวนาให้แม่เย็นตื่นขึ้นมาร้องเพลงให้เฮาฟังแบบในเร็ววัน โดยอาการล่าสุดค่ะ อาการของแม่เย็นก็ยังอยู่ห้อง ICU นะคะทุกคน ตอนนี้อาการก็ค่อยๆ ดีขึ้นตามลำดับ แต่ว่ายังบ่รู้สึกตัว ทางด้านเสียงอีสานเปิดเผยว่าแม่เย็นสังกัดวงมา 37 ปี และบ่เคยคิดจะย้ายไปสังกัดวงใด และที่ผ่านมาค่ะทุกคน แม่เย็นเป็นคนน่ารักในการทำงาน ทางด้านต้นสังกัดเปิดเผยว่า แม่เย็นจะบ่เคยลาสักมื้อหนึ่งค่ะทุกคน บ่เคยลาจักเทื่อเลย แม้ว่าจะบ่สบาย ถ้าบ่ล้มหมอนนอนเสื่อ และบ่เคยคิดจะไปยืนเวทีอื่นนอกจากเสียงอีสาน นี่เป็นความน่ารักของแม่เย็นค่ะทุกคน ทีนี้เฮามาเบิ่งทางด้านแม่นกน้อยค่ะ เพิ่นได้มีการโพสต์ซึ้งถึงจักจั่นดาวไพร หรือว่าแม่เย็นนะคะทุกคน เพิ่นบอกว่าตื่นเด้อดวงใจของแม่ แม่นกน้อย ซึ่งถือว่าเป็นผู้ปลุกปั้นและก็มอบชีวิตให้จักจั่นดาวไพร โพสต์ซึ้งขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แม่เย็นจักจั่น ขอบารมีปู่ขุนเดช ย่าบุญเรือง พ่อหลอด ช่วยปกปักรักษาให้นางตลอดปลอดภัยเด้อ แม่รักหนูนะดวงใจของแม่ ทำเอาหลายคนน้ำตาไหลไปตามๆ กันแบบบ่ฮู้โตค่ะทุกคน เพราะว่าแม่เย็นนี่ก็คืออีกหนึ่งโลโก้ของทีมงานเสียงอีสานค่ะทุกคน และเป็นตัวแทนของแม่นกน้อยทุกครั้งที่ติดภารกิจ ส่งกำลังใจให้แม่เย็นให้หายป่วยเร็วๆ ค่ะทุกคน